สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการชุมชนคนอาสาเช่นเคยนะครับรายการของเรายังคงเป็นพื้นที่นะครับที่จะนำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมของคนที่รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าปี 2554 ที่ผ่านมาเกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่นะครับแล้วก็ปี 2555 ณ ขณะนี้หลายจังหวัดก็มีปัญหาน้ำท่วมแล้วนะครับและทุกครั้งเวลามีปัญหาน้ำท่วมก็จะมีคำถามตามมาเยอะแยะมากมายนะครับถ้าเรื่องของการเตรียมการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมนะครับหรือว่าเรื่องของ วิธีการป้องกันต่างๆนะครับเราก็เรียนรู้กันพอสมควรแล้วแต่บางทีบางคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจถึงวิธีการหรือว่ารายละเอียดอะไรมากมายนะเพราะว่าคำพูดการนำเสนอของภาครัฐนั้นค่อนข้างจะเป็นทางการนะครับแล้วก็ฟังลำบากเหมือนกันประกอบกับปัจจุบันนี้สภาวะความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับมีความเปลี่ยนไปตลอดเวลาภัยธรรมชาติบ้านเราอาจจะยังกลัวน้ำท่วมกันอยู่นะครับแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะเจอปัญหาเรื่องของแผ่นดินไหว เรื่องของสึนามิซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นภัยธรรมชาติที่ เราเองหวั่นไหวแล้วก็กลัวกันอยู่ว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะต้องเจอซ้ำขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจการเตรียมความพร้อมจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับและนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่คนกลุ่มหนึ่งเขารวมตัวกันนะครับพยายามที่จะสร้างองค์ความรู้เพื่อจะถ่ายทอดแล้วก็นำเสนอให้เป็นคลังความรู้ให้กับประชาชนทั่วๆไปได้เรียนรู้กันล่วงหน้านะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติต่างๆองค์กรนี้เขาเรียกว่า Design for Disaster หรือว่า D4D นะครับเป็นกลุ่มจิตอาสาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการรวมกลุ่มของบรรดา Creative Designer นะครับนักออกแบบสถาปนิกต่างๆนะครับมารวมกลุ่มกันเพื่อจะสร้างองค์ความรู้เพื่อให้ประชาชนได้มีความรู้ติดตัวไว้เตรียมรับมือกับภัยพิบัตินะครับที่มาที่ไปของ คนกลุ่มนี้เขารวมตัวกันขึ้นมาได้อย่างไรนะครับและกิจกรรมที่ทำมีเป้าหมายอย่างไรบ้างวันนี้เรามีตัวแทนสองท่านนะครับจาก D4D หรือว่า Design for Disaster นะครับท่านแรกคุณสุรเสกยุทธิวัฒน์นะครับเป็นนักออกแบบแล้วก็เป็นเครือข่ายของ D4D ด้วยนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับคุณปริยาศรีพรหมจินดาเป็นเครือข่ายของ D4D ด้วยเหมือนกันเป็น Creative นะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมคงจะเริ่มที่คุณปริยาศรีก่อนเพราะเข้าใจว่าเริ่มแต่เริ่มต้นเลย
ค่ะ
D4D ตั้งตั้งแต่ปี 2553
เมื่อ3 ปีที่แล้วอะ
ตอนนี้เรียกเป็นอะไรฮะเป็นมูลนิธิเป็นองค์กรเป็น
จริงเรา
ยังไงฮะ
เรียกว่าเราเป็นเครือข่ายดีกว่าเครือข่ายเพื่อนๆที่ช่วยกันมีจิตอาสา
เครือข่าย ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นที่ตั้งขึ้นมาเพราะอะไรฮะปี 53 น้ำยังไม่ท่วมเลยทำไมถึงตั้งขึ้นมา
ก็จริงๆแล้วนะคะเครือข่ายเนี่ยต้องย้อนกลับไปที่ผู้ก่อตั้งหลักก็คือคุณวิภาวี
ครับ
ซึ่ง เหมือนเป็นด้วยความที่เขามีความรู้เยอะอะค่ะแล้วก็เห็นอะไรมาเยอะแล้วเขาก็มีจินตภาพเกิดขึ้นในหัวว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งกรุงเทพ
ครับ อืม
จมน้ำขึ้นมาคือเนื่องจากว่าภัยพิบัติมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดนะก็มีข่าวนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นมากมาย
อืม ครับ
วีก็มีภาพขึ้นมาในหัวว่าถ้าสมมติกรุงเทพจมน้ำขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างที่ประกอบกันแล้วก็หลักฐานที่พบ ก็ มันก็เป็นไปได้
คุณวิภาวีใช่ไหม
คุณวิภาวีค่ะ
เรียนอยู่เรียนเยอะอ่านเยอะแล้วก็เลยกลัวเยอะก็เลยคิดหาวิธีการป้องกันเลย
ก็ไม่เชิงเป็นวิธีการป้องกันตอนแรกค่ะแต่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มให้คนทั่วไปเนี่ยเริ่มตระหนักในเครือข่ายเพื่อนๆก่อนว่า
ครับ อืม
ถ้าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นมา
อืม
แล้วคือเราระวังอยู่แล้วเรา
อืม
มีความกลัวอยู่แล้วถ้าเราป้องกันไว้หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันจะผ่อนหนักให้เป็นว่าถ้าสมมติมันเกิดขึ้น
อืม อืม
ก็น่าจะดีก็เลยเริ่มชักชวนกันเพื่อนๆเครือข่ายใครทำอะไรได้อะลองมา
อืม อืม
ช่วยๆกันแต่ก่อตั้งโดยคุณวิภาวีเนี่ยค่ะ
อืมประมาณว่าฉันกลัวแล้วเธอต้องกลัวกับฉันด้วยนะต้องหาวิธีการ <laughs> คิดอย่างนั้นใช่ไหมฮะแล้วตอนแรกที่คุณน้ำเรียกชื่ออะไรคุณน้ำเนี่ยนะ
ค่ะ
ได้รับการติดต่อจากคุณวิภาวีมาช่วยกันหน่อยเถอะ มาตั้งเป็นเครือข่ายหน่อยเถอะเนี่ยคุณน้ำตอนนั้นยังไงคิดยังไงว่ามันควรจะต้องตั้งเป็นเครือข่ายเลยไหมหรือว่าเฮ้ยคุณวิภาวีคิดมากไปหรือเปล่าอะไรมีอยู่ในหัวมันครับอันแป๊บ
คือตอนแรกเลยเนี่ย ไม่เชิงคือน้ำมาเรียนกับวีมา
ๆครับ
สมัยมหาลัยแล้วก็ช่วงที่วีเขาเริ่มทำตอนแรกก็เห็นแล้วว่าเขาเริ่มแบบมีความคิดอะไรในหัวที่จะ เริ่มกลัววีเป็นคนเริ่ม
ครับ
ใช้คำปกติว่าวิตกจริตนิดๆในเชิงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคช่วยอะไรได้ก็ช่วยแล้วก็วีก็เริ่มมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะมันจะมี
อืมอืม
ปัญหาบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นแล้วพอดีบ้านน้ำอ่ะอยู่อยุธยา
ครับ
ทุกปีก็จะน้ำท่วมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็ประกอบกับว่า
อืม ครับครับ
โอเค เจอปัญหานั้นคือเหมือนแบบ
อืม
คนเห็นผีคนเห็นปัญหามาเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าถ้าช่วยได้ก็ดีนะ
อ่า อ่า
ค่ะ ก็เลยเอาความถนัดของตัวเองที่ทำอะไรได้ก็ช่วยวีไป
คุณสุรเสกมาอยู่ในเครือข่ายนี้ตั้งแต่ตอนไหนฮะ
น่าจะปีที่แล้วคือไม่ได้ถึงขนาดอยู่ตอนแรกผมถูกเชิญมาในฐานะวิทยากรมากกว่า
ครับ
ก็มันจะมีงานชื่อว่าต้องรอด
อืม
คุณวีเขาชวนให้มา เป็นวิทยากรบรรยายงาน แล้วก็มาช่วยอธิบายผลงานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ปกติผมจะชอบทำงานเพื่อสังคมอยู่แล้ว
อืม อืม
ครับเขาชวนมาเสร็จปุ๊บพอเราเริ่มมาทำรู้สึกว่า องค์กรนี้ดีว่ะมีรู้สึกว่ามีจิตอาสาแล้ว
อืม
เรามันเหมือนคลิกกันอะ
อืม
เราน่าจะช่วยอะไรเขาได้ก็อาจจะช่วยเขา
อืมคุณน้ำตอนที่คุณวีตั้งครั้งแรกเนี่ย เราวาง position ของเครือข่ายเรายังไงฮะ จะเป็นจิตอาสาในลักษณะแบบไหน
ถ้าสมัยนั้นนะคะ
ครับ
คือเราจะเป็นจิตอาสาในเชิงที่ว่า เราช่วยอะไรได้ ตามความถนัดของตัวเองนะคะ
ครับ
เมื่อมีโปรเจกต์อะไรขึ้นมาใครถนัดอะไรก็จะเข้ามาช่วยณตรงนั้นโดยวัตถุประสงค์เนี่ยจริงๆแล้วเราจะไม่ได้ลงไปที่หน้างานหรือว่าไปเหมือนไปกู้ภัยแต่ว่าเราจะนำองค์ความรู้ของแต่ละคนที่มีเนี่ย
อืม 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 ครับ อืม อืม
มา ประกอบกันเป็นให้เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ เน้นที่จะให้ความรู้กับ ประชาชนกับชุมชนนะคะ
อืม
หวังผลในระยะยาว
เรากำหนด เรากำหนดกรอบไหมครับว่าเครือข่ายของเราเนี่ยจะต้องเป็นคนกลุ่มไหนหรือว่าอะไรยังไงครับกำหนดไหมครับหรือว่าเปิดโอเพนหมดเลย
โอเพนหมดเลยค่ะ
อ่า
อย่างที่นำเข้ามาช่วยวีได้เนี่ยคือความรู้เรื่องสถาปัตยกรรมหรือว่า
ครับ
วิศวกรรมน้ำเท่ากับศูนย์แต่ว่ามีความรู้ความถนัดในเชิงที่ว่าจะสามารถช่วยต่อยอดอะไรบางอย่างได้
อ่า อ่า
หรือวาดภาพประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะช่วยคุณวีในเชิงนั้นไปทำอะไรได้ก็จะทำ
ผมจะใช้คำพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่า ใช้ความสามารถของแต่ละคน
ใช่
ใช่ค่ะ
ช่วย ช่วยแก้ปัญหาภัยพิบัติต่าง
ใช่ค่ะเพื่อรับมือ
อืม
ๆเพื่อรับมือด้วยอย่างของคุณสุรเสกเองเป็นนักออกแบบใช่ไหมฮะตอนที่มาช่วยตอนแรกๆที่เราเริ่มเข้ามาเนี่ยเรามาช่วยในลักษณะแบบไหนครับฮะ
ด้วย
ก็เป็นลักษณะของงานออกแบบผลิตภัณฑ์ครับว่ามันจะสามารถ ทำได้คือคุณวีเขาเหมือนตั้งโจทย์ว่าถ้าเกิดมีของใช้ประจำในบ้านพวกนี้1 2 3 4 5จะมาทำอะไรให้ง่ายเร็วที่สุด
อืม อืม
แล้วก็เสนอไอเดียไปเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นทำนองนี้ครับ
อืม
ของคุณวีของ Design for Disaster เนี่ย จะไม่เน้นความยากในการประกอบ
อืม
คือจะเน้นความง่ายจากสิ่งรอบตัวเนี่ยเรามาสร้าง
อืมคือชื่อเครือข่าย Design for Disaster เนี่ยคนก็จะนึกถึงเรื่องการออกแบบเป็นหลักใช่ไหมฮะ
มัน
ไม่ได้หมายถึงว่าเราผลิตเราออกแบบแล้วผลิตแล้วเอาไปช่วยเขา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไหม
คือ มันเป็นเหมือนการที่สอนให้คนที่ประสบภัยหัดที่จะประยุกต์ใช้สิ่งต่างๆ
ครับ อืม
ประมาณนี้มากกว่า
อย่างถ้าสมมติเอาไปเทียบเคียงผมไม่แน่ใจเป็นผลงานของD4D หรือเปล่าคืออย่างใช้ขวดน้ำเป็น ชูชีพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็ลักษณะคล้ายๆกันแบบนั้น หรือเปล่าฮะ
ก็คล้ายๆนะแต่เราจะมีวิธีการอะไร
คือถ้าเป็นลักษณะ แนวคิดของ D4D นะคะคืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยแหละคือก็จะมีความรู้มี
อ่า
อืม
ปัจจัยพื้นฐานปัจจัย4ของตัวเองที่จะต้องใช้รู้อยู่แล้วว่าต้องใช้อะไรบ้าง
ครับ
แต่ อีก2ปัจจัยที่จำเป็นทำให้เราอยู่รอดในช่วงภัยพิบัติได้นี่ก็คือ
คือ
อีกหนึ่ง เรื่องก็คือเรื่องของ องค์ความรู้
ครับ
เรื่องการที่เราจะประยุกต์สิ่งต่างๆนำมาใช้
อืม ใช่ครับ
อื
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจิตสำนึกซึ่งอันนี้สำคัญมากวีจะเน้นเรื่องจิตสำนึก
ม
มากๆ
พอจะอธิบายเป็นรูปธรรมไหมผม
ขยายความจิตสำนึก
อย่างองค์ความรู้เนี่ยฮะองค์ความรู้ที่เอาไปใช้เอาไปประยุกต์ใช้นี่ มันกรอบมันขนาดไหนฮะมันที่ทำกัน
เป็น เป็นความรู้พื้นฐานเลยเนี่ยแหละค่ะอย่างที่คุณเสกอธิบายว่าคุณเสกนำของใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ย
อืม
อืม
มาประยุกต์ใช้ก็คือ อย่างสมมติน้ำท่วมเนี่ยของที่ใช้อยู่รอบๆตัวกะละมังถังพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
คือเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถมาประยุกต์แล้วก็มาใช้เป็นเครื่องช่วยชีวิตได้
อืม
อืมอืม
เราก็จะใช้ทักษะพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยแหละค่ะที่มีอยู่
อืม
ประกอบกัน
สมมุติว่าชาวบ้านไม่มีอุปกรณ์นี้จะหาที่มันใกล้เคียงที่สุด
ครับ
เราพยายามหาสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนนะครับมาใช้เพื่อที่การต่อยอดขึ้นมาประยุกต์ใช้
อืมอืม อืม
นี่คือองค์ความรู้ที่เราพยายามจะเผยแพร่
อ๋อก็เหมือนถึงว่าเราก็แค่บอกว่าคือเหมือนกับ จุดประกายความคิดให้เขา
อืม
อยู่บนพื้นฐานของความรู้ใช่ไหมฮะว่าเขาสามารถจะเอาอะไร ในสิ่งที่เขามีอยู่ไปดำรงชีวิตได้บ้าง
อืมใช่
ใช่ไหมฮะ
เน้นให้ช่วยเหลือตัวเองด้วยอะค่ะ
อันนี้มันยากไหมครับผมไม่แน่ใจเพราะว่าอย่างถ้าสมมติว่าอย่างของคุณน้ำคุณเสกเนี่ย คือครีเอทีฟนักออกแบบก็จะรู้จักหยิบยับอะไรมาใช้ได้ปกติอยู่แล้วแต่ว่าอย่างชาวบ้านบางทีเขาก็ เฮ้ยอะไรเขายังนึกไม่ออกมองภาพไม่เห็นเนี่ยมัน